ถุงทักทายก่อนครับ
อย่าประมาทนะครับต้นต้นนี่หวาดเสียวครับช่วงแขนช่วงขายาวดีเหลือเกินครับมาดี้ เคยเห็นลีลาอยู่แล้วนะครับสิทธิ์หมวดเวียนครับ จากอิหร่านดึงวางแข้งซ้ายเอาแล้วครับ คู่แรกจบยกแรกครับผลงานของเพชรด้ามขวานทอพรานสี่สิบเจ็ด สองนับเช็คบินนักมวยจากเมียนมาโอ้ยไม่ใช่งานง่ายครับไม่ใช่งานง่าย
โอ้โหศอก
เอาครับ อย่าสีสัวแรกนะครับมวยนี่ต้องใช้ไอคิวมันสมองด้วย
แม่หน้าตาแดงกลับไปหมดแล้วครับฟ้าประจักษ์ครับเจอศอกเจอหมัดเข้าไป
แม่ สองยกแรกนี่ไปแลกกำปั้นกับชาวต่างชาตินี่คิดผิดเลยนะครับ
แต่พี่เลี้ยงตะโกนบอกให้ฟันศอกเลยครับทางด้านของมาดี้ โอ้แต่ว่าฟ้าประจักษ์ในกระจายถึงจริงๆครับ
หน้าแดงกลับไปแล้วครับ วันนี้สี่รายเลยครับสันติมวยไทย มาเป็นแพ็คคู่เลยครับ
เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับฟ้าโอ้โหจะดึงศอกกลับครับแม่แต่ว่าโดนศอกครับ
อ้าวหักศอก อ้าวครับถ้าจะเดือดอีกคู่นึงครับ โรบแบบนี้รู้เรื่องครับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ
แต่กลับนับน็อกมีได้ตลอดครับโอ้โหดูหมัดอัปเปอร์คัตของมาดี้ครับเอ้าเจอหมัดขวาอีกแล้ว
แม่กองเชียร์ด้านหลังนี่วีดวิววีดวิวเลยครับ โอ้
เอ้าเอ้าไม่ยังไงครับยังไงครับ
ยเจ็บชายโครงครับ
ยังไงครับ
โอ้ ดีอิสจุกครับ เพลินไปหน่อยครับมาดีดีอิสจุกเลยครับ แข้งซ้ายยัดก็ไม่ใช่โครง
โอ้หมอบกระแตครับอย่างนี้
โอ้ อ้าวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมายังไหวอยู่ครับยังไงก็นับถึงแปดโอ้แต่ว่าเวลาที่เหลือครับหนึ่งนาทีเศษๆอย่าดาบสองครับ อย่าโดนดาบสองครับชายโครง ด้านขวา
ตอนนี้ต้องงัดหมัดมาสู้เลยครับมาดี้ครับแม่จุดอ่อนอยู่ที่ชายโครงต้องระวังหมัดหมุนครับ spinning back fist โอ้โหจ้วงลำตัวครั้บโดนอีกแล้ว
เอาครับ โอ ย นี่ครับ ดาบสองครับแข้ง ซ้ายหมัดซ้าย ไปยืนมุมกลางก่อนครับไม่ยืนมุมกลางนี่ไหวหรือเปล่า ไหวไหมค่อยๆลุกขึ้นมาครับ แม่เอาครับถ้าไม่ครบสามนับนี่ก็ต่อลมหายใจได้ครับ เหมือนจีบสาวครับถูกใจไปต่อครับถูกใจไปโอ้
โอ้โห
ย เรียบร้อยครับไม่ต้องนับเลยครับแข้งซ้ายเข้าโอ้ย แจกเลิฟแจกหัวใจเลยครับ โอ
ไปมัวระวังห้มัดครับ
โห
ทางด้านมาดี้ไปมัวระวังหมัดครับแต่ว่าไปเจอไต่ก้านคอครับ
โอ้โหเลือกมาเลยครับทีมตัดต่อครับช็อตไหนก็ได้ครับงามงามทั้งสิ้นเลยครับ
ลูกสุดท้าย ไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับปับเข้าก้านคอโอ้โห
โอ้โห ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ แต่ว่าย่อลงมาเปรี้ยงเข้าไปครับโอ้โห ไม่ทราบว่าทำงานกรมที่ดินหรือเปล่าครับรางวัดดีเหลือเกินครับเข้าโฟกัสพอดีครับ โอ้โหเต็มข้อล่อเต็มแข้งเหมือนคุณมรุต